เดี๋ยวนี้กำหนดนามรูปแล้วนะ ที่ต่อไปจะกำหนดเกิดดับนะ ชุดต่อไปนี้จะกำหนดเกิดดับนะ เรื่องนามรูปหรือเบญจขันธ์นั้นเสร็จไปแล้วนะ ชุดต่อไปนี้จะกำหนดเกิดดับ พอลมปรากฏในความรู้สึกตัวลมเกิด ละเอียดจนไปถึงว่าถ้ามันรู้สึกเห็นเป็นความยาวก็ความยาวเกิดความสั้นเกิดความหยาบเกิดความละเอียดเกิดนี่อุปาทายรูปทั้งนั้นแหละ มันก็มีเกิดเหมือนกัน พอลมหมดไปก็เรียกว่าลมดับลมดับความยาวดับความสั้นดับความหยาบดับความละเอียดดับ หรือเมื่อเราจะกำหนดเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราก็กำหนดให้เป็นเกิดและดับก็ได้ เช่นลมปรากฏรูปเกิดลมหายไปรูปดับ เวทนารู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดก็ว่าเวทนาเกิดหายไปเวทนาดับสัญญาเกิดสัญญาดับ ความคิดเกิดก็คือสังขารเกิดความคิดดับก็สังขารดับ วิญญาณทำหน้าที่ก็เรียกว่าวิญญาณเกิดวิญญาณไม่ทำหน้าที่ก็เรียกว่าวิญญาณดับ เดี๋ยวนี้เรามาแยกดูแยกกำหนดดูเฉพาะอาการที่มันปรากฏออกมาเรียกว่ามันเกิด คือมันทำหน้าที่อยู่เรียกว่ามันเกิด พอมันไม่ทำหน้าที่ให้ไปก็เรียกมันดับ ชุดนี้กำหนดเกิดดับเกิดดับ เราไม่ต้องออกชื่อก็ได้พอเห็นว่า ลมเกิดก็รูปเกิด แต่เราไม่ต้องพูดว่ารูปเกิดหนอเราพูดว่าเกิดหนอเกิดหนอ พอรูปดับไป เราไม่ต้องพูดว่ารูปดับหนอพูดว่าดับหนอดับหนอ เมื่อดับเฉยๆก็ได้อ้าวเกิด อ้าวดับอ้าวเกิดอ้าวดับนี่ เมื่อเกิดหนอดับหนอเกิดหนอดับหนอ แต่ถ้าเก่งปากปากมันดีปากมันคล่องมันจะพูดได้เร็วๆก็ว่ารูปเกิดหนอก็ได้เหมือนกันรูปดับหนอ เวทนาเกิดหนอเวทนาดับหนอสัญญาเกิดหนอสัญญาดับหนอ แต่ถ้าว่าไม่คล่องแคล่วไม่ทำมาอย่างคล่องแคล่วแล้วทำไม่ทันหรอกกำหนดไม่ทันทำไม่ทันแน่ มันไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เรื่องจะทำเดี๋ยวนี้จะได้เลยมันก็ต้องทำมาเป็นวันๆหรือหลายสัปดาห์มันจึงจะกำหนดได้กำหนดทันแล้วก็พูด ทัน แล้วลงจังหวะพอดีเกิดหนอดับหนอเกิดหนอดับหนอเกิดหนอดับหนอ ของรูปก็ได้ของนามก็ได้ ของเวทนาของสัญญาของสังขารของวิญญาณ ก็ได้เนี่ยกำหนด เกิดหนอดับหนอมันเกิดจริงมันดับจริง นั่นปรากฏอยู่ในความรู้สึกจริงๆมันต้องรู้สึกอยู่ในความรู้สึกจริงๆว่ามันเกิดเราจึงจะพูดว่ามันเกิดหนอ แล้วมันหายไปจึงจะพูดว่าดับหนอ ไม่ใช่ว่านั่งท่องแล้วของไม่รู้อยู่ที่ไหน นั่งนับนั่งท่องแล้วของไม่รู้อยู่ที่ไหนนั่นไม่มีไม่มีทางจะจะสำเร็จประโยชน์ มันต้องมีอะไรเกิดอยู่จริงๆเช่นว่ารูปเกิด ก็ว่าเกิดหนอรูปดับคือลมหายใจหายไปก็เรียกว่าดับหนอ ความยาวปรากฏว่าความยาวเกิดหนอความสั้นปรากฏความสั้นเกิดหนอความหยาบปรากฏความหยาบเกิดหนอความละเอียดปรากฏความละเอียดเกิดหนอ มันแล้วแต่ว่าจิตกำลัง กำหนดหรือรู้สึกอยู่ที่อะไร นี่เรียกว่าของจริงของจริงทำที่ของจริง ไม่ใช่ของคาดคะเนหรือของคำนวณมันจึงเป็นวิทยาศาสตร์เพราะมันทำเป็นของจริง ไม่ใช่ปรัชญาเพ้อเจ้อได้แต่คำนวณ นี่อาการที่ ลมเกิดลมดับ นามเกิดนามดับขันธ์ใดขันธ์หนึ่งเกิดขันธ์ใดขันธ์หนึ่งดับกำหนดอยู่ว่าเกิดหนอดับหนอเกิดหนอดับหนอ แต่พอรูปขันธ์เกิดหนอมันยาวนัก มันนวลจะคลุกคลัก เพราะมันรู้สึกอยู่แล้วว่าลมมันเกิดก็คือรูปขันธ์เกิด หรือเวทนาเกิดนะก็เวทนาเกิดเวทนาดับเวทนาก็ว่าเกิดหนอก็พอดับหนอก็พอ ในใจมันรู้สึกอยู่ดีแล้วว่าอะไรมันเกิด